มันต้องเติมใช่ไหมพี่
อ๋อไอเงินนั่นน่ะใช่ไหมเขี้ยวอะไรสักอย่างอะ
ใช่ ใช่ใช่
ต้องเติม
ต้องเติมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค มันนึกว่าได้จาก
เขี้ยวหนุมาน
มันนึกว่าได้จากอันนั้นน่ะไอ เกม
เขี้ยวหนุมานคือเราต้องเติมเงินพกด้วงคือเล่นเกมแล้วมันจะได้แล้วก็ เหล็กไหลอ่ะมันจะได้จากการสุ่มของแล้วของมันซ้ำมันจะ
โอ้โห
drop เป็นเหล็กไหลแทน
เราเป็นเหล็กไหล
ใช่
โอ้โหด่านนี้อีกแล้ว
ขออย่าให้เจอผีพายอ่ะ
เออมันเดินช้าไม่ใช่หรอกเกลียดน้ำ
อย่าลงน้ำแค่นั้นพอ
อืม
เปิดประตูไว้รอเลย
หึ
ตรงบ้านใหญ่ไม่รู้มีคนไปยัง
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ๆมันจะมีบ้านอยู่ตรงกลาง
อ๋อยังไม่ไปเลย
เขาเรียกบ้านใหญ่
โอ้ตกใจ
โอ้ยอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเหรอ
อันนี้กล่อง
ประตูพังหมดแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วก็โดนฟาดไปหนึ่งครั้ง
ตรงนี้ขาดทูบนะมีตะปูแล้ว โอ้ผีพังยับเลย
ได้ถังทูบเหมือนกัน
อ๋อผีเบล
ใช่ไงอ๋อลืมบอกเมื่อกี้หมูโดนทุบ
โอเค
ผีเบลผีเบล
วางทูบ
มาทางพี่แล้ว โอ้โหอะไรครับเนี่ย โหดเหี้ยมซะเหลือเกินแล้วผีมันเดินเร็วด้วยนะประเด็นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สวดไปจัง
ขนาดเด็กแว้นนะเนี่ย
เด็กแว้น
ยังก็ขับมอไซค์ไล่เลยอะ
เออหมด
แล้วไม่มีของด้วยมันพังประตูหมดแล้วอะ โอ้ไม่ทันว่ะ ยังไงก็ตายอยู่ดี
อืม บ้าจริง
ผีมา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 
น่าจริง
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยมันตามพี่ยับยับเลยว่ะ
เทพไง
อุ้ย อะไรวะขนาดวิ่ง
เอา
speed แล้วมันยังตามทันนะเนี่ย
เบลมันเดินเร็วมากอะ
ลูกเทพ
อุ้ย
ความคิดผมนะ
ตายเลย
พี่ช่วยไหม
โอเค
อืม
โอ้เบลเดินโคตรเร็วอะ
อ่ะผมช่วยด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ
เปิดไปก่อนเลยถ้า
ไปดีกว่า
เบลเบลเบล
ผีมันไล่ไป
เบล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 
ระวังนะมันวิ่งเร็วไอ้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ก่อน
อุ้ยใครลงน้ำเนี่ย
เอ๊ะ หมูหมูหมูลืมมัน
อย่าลง จริงๆต้องวิ่งขึ้นบันไดตะกี้แล้วนะเนี่ย ไม่ทันมันหรอกมันเดินเร็วไอ้ตัวเนี้ย โอ้แล้วตายในน้ำด้วย
จริงจริงจริง
<laughs> ครับ
กว่าจะได้เล่น
เวลาเป็นงู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วย
หมูลืมอ่ะที่จริงน่าจะวิ่งกลับไป
มันต้องวิ่งขึ้นบันไดเลยแกออกขวาไปเลย
คือวิ่งโดนตีหนึ่งครั้งวิ่งสวนกลับยังดีอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวออก
โอ้โห หัวขาดช่วยเจนด้วย
หัว
เดี๋ยวมันเอาพี่ว่ะ
หัวขา
โอ้ลุงยาม
ไปชุบพี่หมูเลยพี่
ลุงยามมาช่วย
อื้อหือมันตามพี่ยับยับเลย กะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยอุตส่าห์เป็นตาสุดท้ายนะเนี่ย มีการสตันอีกโอ้โห
พี่หมู
ตายดีกว่าอย่างเงี้ย
มีคนเก็บสร้อยพี่หมูไปยังไอ้เก็บไอ้นั่น อ๋อพี่หมูเกิดแล้วเนาะ
ใช่
โอเค
ลุงยามมาช่วย
ลุงยาม
เก็บยา
ยา
โอ้โหตาย โคตรเร็ว
ไม่มียา ไม่เก็บฉีดยา
หาตามกล่อง
คือมันจะสุ่มเกิดตรงไหนก็ได้เหรอ
โอ๊ย
มัน warp ได้มัน warp มาเลยอะ
ว่ามาหาเรา
โอ้ยนี่โอ้โห
กดตัว R แล้วมันจะ warp ได้ตัวเบลโคตรโกงเกมเนี้ยบอกเลย
ตาย
อืม
แต่ก่อนเบลมันไม่ค่อยเก่งอะเขาปรับใหม่โคตรโกงเลย
เกิดตรงไหนวะ
อืมมันจะเป็นรูปปั้นที่รูปปั้นพระ
อ๋อ ไอ้ยะ
เดียวมาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ทิ้งก่อนก็ได้ทิ้งก่อนก็ได้
ตัวจี
ถ้าถือทิ้งให้เพื่อนเกิดเองก็ได้ ไม่งั้นตายนั่น มันมีกันสตัน
โอ้โหว่าอยู่ทำไมฟาดแล้วไม่สตัน
มันจะไม่สตัน
อืม
ถ้าหนีไม่ทันอะเข้าตู้แล้วตอนมันจะตีอะให้รีบกดออก มันจะไม่โดน damage นี่ไงมัน warp ตามเลย ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ยอย่าไปตีมันตีไม่เข้ามันเปิดเกาะ
อ๋อคือสีแดงกูเปิดก่อนแล้ว
ใช่
อ๋อ
ช่วยพี่ด้วย
อ๋อทำไมมันเดินจิ๊กจักจิ๊กจักอย่างนั้น
มันนั่น มันปล่อยเพราะว่าเหลือคนเดียวแล้ว เพราะว่าเบลอีกคนจะเกิดไง
เดียว โอเค
อ้าวมันฆ่าหมดเลยวะ
ตาย
เฮ้ย ให้ตายเถอะ
ลองไปหัดเล่นผีดูไม่งั้นน่ะ
เฮ้ยแม่งจะไปด้วยเหรอ
เมน
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะต่อต่ออีกตาหนึงก็ได้
เอา ไม่เคยเกมเล่นต่อไหม
จะต่อไหม
สักตาไหม
สักตาก็ได้ไหม
มัน อื้อหือ มันหือแบบอยากเล่นต่อ
ตาตานี้มันไม่สุดใช่ปะ โอ้พี่ได้ตั้ง73โคตรน้อยเลย
ใช่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ตาหนึ่ง
ผู้เล่นใหม่เลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีระบบไอ้นั่นระบบที่มันแมทให้มันนั่นเลเวล
ใช่
แต่ก่อนมันโชว์เลเวลผีเลเวลคนนะเดี๋ยวนี้เขาเอาออกไปแล้ว
อ๋อทำไมเอาออกอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคนมันกลัวแล้วมันจะกดออกไง
อ๋อ
ขออย่าให้เจอด่านหนองน้ำเล่นด่านโรงพยาบาลง่ายกว่า
จริงจริงเดี๋ยวน้องน้ำ
ด่านหนองน้ำมันพอเวลาเราลงน้ำปุ๊บเนี่ยโอ้โหงานหยาบเลย
สู้ไม่ได้
เดินโคตรช้า